ท่านเสนีเราจะเรียกบอกว่าเป็นรัฐบาลแบบฤาษีเลี้ยงเลี้ยงลิงคือยุ่งเหยิงยุ่งไปหมดเลยนะฮะในสมัยท่าน ท่านท่าน พลเอกสุรยุทธ์ก็คล้ายๆกันนะฮะคือไม่ใช่คนคนรัฐบาลนี้ก็ก็ ก็มีเยอะแยะมากนะคนที่ทางแล้วก็ถ้าพูดถึงคนในสนชสสรอะไรต่างๆที่ดูเหมือนว่าอยู่ในระบบในในระบบการเมืองเนี้ย โอ้คนละคนละเป็นเป็นผู้สูงอายุนะคนละทิศคนทางนะฮะ ไปเชื่อคนละอย่าง ก็อาจจะบอกได้ไหมว่าเป็นไม่ใช่ฤาษีเลี้ยงลิงฤาษีเลี้ยงเต่าหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้มเตี้ยมไปคนละทิศคนละทาง ผมมองว่าพลเอกสุรยุทธ์ควรเป็นแม่ทัพ ควรมีลักษณะเป็นขุนพันธรักษ์ราชเดชนะฮะในกำลังอยู่ในกระแสนะครับไม่ใช่เป็นแค่ขุนพันเฉพาะกิจ เพราะฉะนั้น ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ปรับบุคลิกของตนการปรับครม.อีกกี่ครั้งก็จะไม่ช่วยแก้ปัญหานะฮะ ทหารเนี่ยต้องหึ่มเพราะว่าตัวเองเป็นจำเลยเนาะ คือทำอะไรมาคือคือทำมาแล้วอยากจะบอกว่ามันมีผิดอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวเองไม่มีหน้าทำอะไรเลยแล้วก็ไม่มีคนอื่นมาทำนะฮะก็ได้อย่างเดียวคือหึ่มหึ่ม ส่วนคตสคือทัศน์นะสังเกตดูผมรู้สึกอาการใกล้เคียงนะ คือมีความรู้สึกว่าอยากจะทำตั้งใจทำเนี่ยมันติดขัดติดขัดตรงนั้นติดนี้ติดนี้นะครับส่วนรัฐบาลก็แห่ นะฮะคิดว่าตัวเองมาช่วยเป็นว่าชั่วคราวให้แล้วนะฮะแล้วก็พอละ
สวัสดีครับ คนในข่าววันนี้ก็จะเป็นการประเมินสถานการณ์และทิศทางของบ้านเมืองต่อจากนี้ไปหลังจากที่มี ข้อคิดข้อห่วงใยจากอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีอย่างที่ได้ฟังกันเมื่อสักครู่นะครับ เป็นต้นว่าอาจารย์ธีรยุทธ์มองว่าภาวะในตอนนี้นั้นเหมือนมีลักษณะทหารหึ่มๆคตสฮึดฮัด รัฐบาลก็ได้แต่แหะๆเป็นฤาษีเลี้ยงเต่าแทนที่เป็นขุนพันรักษ์ราชเดช อาจารย์ธีรยุทธ์มองว่าหลังการรัฐประหาร สี่ เดือนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้การกู้คืนความเสียหายจากระบอบ thaksin นั้นยังทำได้ไม่ดีพอ ยังขาดพลังในการอธิบายความไม่ชอบธรรมของอำนาจเก่า รัฐบาลและคมช.ยังทำงานไม่ตรงตามเป้าหมาย รัฐบาลเองก็ขาดเป้าหมายในการทำงานมีลักษณะที่เรียกว่าต่อมความดีโตต่อมอำนาจโตคือใช้อำนาจอย่างกระปริบกระปรอยไม่ประสานงานกันเท่าที่ควรคมช.เองก็ถูกอาจารย์ธีรยุทธ์มองว่าเริ่มไม่นิ่ง ชกผิดเป้า ระแวงชาวบ้านแบบเหมารวมยังมีลักษณะแก้ปัญหาด้วยตัวบุคคลแบ่งแยกและปกครองทีนี้เมื่อรัฐบาลและคมช.แก้ปัญหาไม่ตรงเป้าแล้วก็ไม่สุดปลายทางแล้วสุดท้ายสิ่งที่อาจารย์ธีรยุทธ์มองไปข้างหน้าก็คือว่าสังคม จะเริ่มรวนเร สังคมจะขาดเอกภาพสถาบันต่างๆในสังคมไม่ว่าจะเป็นการเมือง ราชการเทคโนแครตกองทัพ รวมทั้งสื่อมวลชน จะมีความขัดแย้งกันสูงและจะถูกทำให้อ่อนแอภาวะอย่างนี้นำไปสู่ข้อแนะนำนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ควรจะมีภารกิจต่อสู้เชิงการเมืองกับระบอบ thaksin ต้องถอดรื้อระบอบ thaksin ถึงขนาดต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมา รื้อล้างความชอบธรรมของระบอบ thaksin โดยเฉพาะ ต้องระดมสมองเพื่อวางทิศทาง ของประเทศกันใหม่ และต้องเข้าถึงเข้าใจปัญหาของชาวบ้านและคนยากจนเพื่อปูพื้นฐานของประเทศก่อนที่จะมีกติกาใหม่ก่อนที่มีการเลือกตั้งครั้งใหม่ นี่คือข้อวิจารณ์และความคาดหวังของนักวิชาการคนหนึ่งที่วิจารณ์ทุกรัฐบาลนะครับวันนี้เราจะคิดต่อยอดจากนั้นด้วยนักวิชาการสองท่านที่รับเชิญมาคุยกันในคนในข่าววันนี้นะครับท่านแรกท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยการเมืองการปกครองสถาบันพระปกเกล้ารองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาครับสวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับ
และอีกท่านนะครับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีสุระฤทธิกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ทวีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคนไทยครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวกลับมาจะคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการที่ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ สาม สาม แล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูข้อวิจารณ์ฤๅษีเลี้ยงเต่ากันนะครับ
เมื่อใดที่ความมุ่งมั่นของคุณเริ่มเดินทาง เราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ อีกก้าวแห่ง